สี่ลางบอกเหตุของคนกากบาทกลางฝ่ามือ จะได้รับโชคใหญ่ ถูกหวยรวยเบอร์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องบุญนำพา ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเรื่องของคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ กับสีลางบอกเหตุที่มีพลังวิเศษซ่อนอยู่ ถ้าใช้ให้เป็นจะมีโชคใหญ่ ถูกหวยรวยเบอร์ คนลายมือกากบาท X ตรงกลางฝ่ามือ ต้องใช้ให้เป็น จะมีโชคใหญ่ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เพราะดวงชะตาของคุณจะเปิดดวงมหาเฮง ดวงมหาลาภ เกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณอาจจะไม่ทราบว่าบางครั้งบางคราว ลางบอกเหตุนี้จะเป็นลางบอกเหตุถึงโชคลาภของคุณ คุณอาจจะตื่นตระหนกไป แต่บอกได้เลยค่ะว่า สิ่งเหล่านี้คือลางบอกเหตุของคนลายมือกากบาท ที่มีพลังพิเศษซ่อนอยู่ คนลายมือกากบาทจะเป็นคนที่มีเซนส์แรง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณผู้ฟังต้องรู้ก่อนว่า เซนส์แรงของคุณนั้น หรือสัมผัสที่6ของคุณนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะรู้ว่ามันไม่มี มันไม่เป็นหรอก คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณจะต้องดึงพลังอะไรบางอย่างของคุณออกมา คุณจะต้องฝึกพลังที่มีอยู่ คุณผู้ฟังคะ คุณเคยได้ยินหรือไม่ว่า รวยเพราะมีพลังวิเศษ มีเซนส์ที่แรง แต่ไม่สามารถดึงพลังบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณออกมาได้ เพราะฉะนั้น มีวิธีที่ดึงพลังของคุณก็คือ คุณต้องฝึกจิต การใช้จิตคิดถึงเทพ คิดถึงพรหม ขอให้ท่านเมตตาประทานความสุข เข้าหาตัวเรา และให้มีโชคมีลาภ ให้เราได้เห็นอะไรบางอย่าง อะไรที่จะเกิดขึ้น อยู่กับการอธิษฐานจิตของคุณ มาลองอธิษฐานจิตกันดูนะคะ โดยว่าดังนี้ อุกาสะข้าพเจ้าขออธิษฐานจิต ขอบารมีพระพรหม เมตตา เปิดโชค เปิดลาภ เปิดดวง เปิดวาสนา เสริมแรงที่ข้าพเจ้ามีลายมือกากบาทที่กลางฝ่ามือ ให้ได้รับรู้ ให้ได้เห็นอะไรบางอย่าง ให้ดวงชะตาเปิด ดวงตาเห็นธรรม อันรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง คุณผู้ฟังคะ แล้วแต่ท่านจะอธิษฐานจิตนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังด้วยองค์พระพรหมเมตตา สาธุ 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 คุณผู้ฟังคะ พลังแห่งการอธิษฐานนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆ เพราะฉะนั้นอย่าอธิษฐานเล่นๆ เพราะวาจาท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง เพราะเป็นคนมีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ยิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก มีพลังซ่อนอยู่ ท่านต้องดึงออกมา ก็คือการอธิษฐานจิตนั่นเอง สำหรับ4ลางบอกเหตุที่จะทำให้ท่านได้รับโชคก้อนใหญ่ ถูกหวยรวยเบอร์ มีดังต่อไปนี้ ลางบอกเหตุที่1 เป็นเรื่องราวบอกเหตุที่ดวงชะตาท่านจะเปิดรับทรัพย์ รับโชค ก็คือ สัตว์ป่าเข้ามาในบ้าน หรือว่าสัตว์ที่อยู่ละแวกบ้านของคุณ อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาในบ้านเรือน หรือจะเป็นนกก็ได้นะคะ เข้ามาในบ้าน เป็นเรื่องราวบอกเหตุอีกอย่างหนึ่ง เป็นลางที่ดี แต่คุณผู้ฟังก็คอยสังเกตให้ดี คุณอาจจะตกใจว่าเป็นสัตว์ประหลาด ที่เข้ามาในบ้าน อาจจะเป็นนกฮูก นกเค้าแมว คุณอาจจะบอกว่าเป็นลางที่ไม่ดี แต่บอกได้เลยนะคะว่าเป็นลางที่ดี แต่ก็ต้องคอยสังเกต คอยใช้เซนส์ของคุณนี่แหละค่ะ พลังลึกลับของคุณอยู่ที่คุณ จะได้รู้ว่าเป็นลางดีหรือลางไม่ดี แต่ทว่าเป็นพวกตะขาบ เป็นพวกสัตว์มีพิษ ก็จะเป็นลางไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นสัตว์แปลกประหลาดที่ไม่มีพิษ ถือว่าเป็นลางดีค่ะ ลางบอกเหตุที่สองคือ งูเลื้อยตัดหน้ารถ หรือตัวเงินตัวทองตัดหน้ารถ ลางบอกเหตุนี้เป็นลางบอกเหตุที่ชัดเจนค่ะ ว่าคุณเป็นตัวสื่ออะไรบางอย่าง คนลายมือกากบาทมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดให้พวกเขามา ไม่ใช่อยู่ดีเขาก็มาเอง คุณเป็นคนดึงดูดให้เขามา ดึงดูดให้มีพลังเทพเทวดาที่คอยปกปักคุ้มครอง หรือว่าเป็นภูตผีก็ได้ คุณดึงให้เขาเข้ามาบอกโชคลาภแก่คุณนั่นเอง หรือเขาอาจจะอยากได้บุญ เพราะฉะนั้นท่านก็แผ่บุญไป โดยว่า พลังบุญใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน ขอให้ผลบุญนี้ แก่งู แก่ตัวเงินตัวทอง ขอให้ท่านอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด การที่เขามาตัดหน้ารถของคุณ แสดงว่าคุณต้องเตรียมตัวรับโชค มีโชคมีลาภ ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขเด็ดนำโชคเสมอไป เพราะดวงชะตาท่านอาจจะมีโชคเข้ามา เงินทองไหลมา บางคนอาจจะตกใจว่าตัวเงินตัวทองตัดหน้ารถ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะคุณอาจจะได้รับโชคก้อนใหญ่ ลางบอกเหตุที่3คือ ตุ๊กแกร้องทัก ตุ๊กแกทักในตำนานเขาเชื่อกันว่า เป็นญาติผู้ใหญ่ของท่านนั่นเอง เป็นวิญญาณของปู่ย่าตายาย ที่สถิตอยู่ณที่นั่น เซนส์ของคุณจะสื่อทำให้คุณรู้สึกว่าขนลุกขนพอง ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิต ซึ่งคุณไม่ต้องตกใจไปนะคะ ตุ๊กแกทักเป็นเรื่องที่ดี แล้วอย่าคิดว่าไปทำร้ายเขาเด็ดขาด เพราะเขาคือญาติผู้ใหญ่ของคุณ อาจจะเป็นเรื่องทักที่ว่ามีอันตรายเข้ามาก็เป็นไปได้ ญาติผู้ใหญ่มาทักคุณแล้ว แต่โดยส่วนมากให้นับการทักของตุ๊กแกนะคะ โดยนับกันง่ายๆ ถ้าร้องทัก1ครั้ง เป็นลางบอกเหตุ ถ้าร้อง3ครั้ง เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องมงคล ถ้าร้อง6ครั้ง ก็เป็นเรื่องของโชคลาภ แต่ถ้าร้อง9ครั้ง โชคลาภครั้งใหญ่จะเข้ามา หรือถ้าร้อง11ครั้ง แปลว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองฟังสังเกตดูให้ดีๆนะคะ ลางบอกเหตุข้อที่4ที่บ่งบอกได้เลยค่ะ ว่าคุณเตรียมตัวรับทรัพย์ รวยโชค ถูกหวยรวยเบอร์ ลางบอกเหตุนี้ง่ายๆเลยค่ะ จะมาเป็นจิต เป็นเสียง บางคนได้ยินเสียงแปลกๆ ทักมาเรียกชื่อคุณ คุณก็อย่าทัก ปล่อยวาง ปล่อยไป ถ้าเป็นเสียงที่ดี แปลว่าเทพพรหมกำลังประทานโชคแก่คุณ ให้คุณเตรียมตัวรับทรัพย์ รวยโชค เป็นมหาเศรษฐี ยิ่งเป็นคนที่มีเซนส์แรง มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้ว คุณต้องจับจุดให้ได้ ไม่ใช่รอหมอดูทัก ว่าให้ทำอะไร คุณต้องใช้เซนส์อะไรบางอย่างดึงออกมา ดึงพลังออกมาจากตัวคุณนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่มีคนมาทัก อย่างเช่น มีคนเรียกชื่อคุณ แต่ว่าคุณไม่รู้สึกว่าเป็นพลังด้านบวก ก็อย่าทักตอบ มันจะกลายเป็นตรงกันข้ามทันที เรื่องนี้ต้องให้คุณผู้ฟังสังเกตให้ดีๆค่ะ ว่าเป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นพุทธคุณอาจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวย สุขภาพดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ